ต้นนี้เป็นมะพร้าวกะทิแกงนะครับ ที่เป็นต้นพันธุ์กะทิล้วนของทับสะแกซีเล็คนะครับ แบบนี้นะฮะ ที่เพื่อนๆถามเรื่องความสูงของต้นมะพร้าวกะทิของต้นมะพร้าวครับโดยรวมๆแล้วครับจริงๆแล้วครับ มะพร้าวอ่ะเขาแบ่งเป็น2กลุ่มหลักๆก็คือกลุ่มพันธุ์ต้นสูงกับพันธุ์ต้นเตี้ยนะฮะแต่ทั้ง2กลุ่มเนี่ยก็คือความสูงมันจะสูงไปเรื่อยๆแหละ แต่ถามว่าเราจะถ้าเราปลูกแบบพันธุ์ต้นสูงนะครับกลุ่มพันธุ์ต้นสูงเนี่ย จะทำไงให้มันสูงช้าหรืออย่างกลุ่มพันธุ์ต้นเตี้ยเองเนี่ยทำไงให้มันสูงช้านะครับ ก็มีหลายๆอันนะครับก็คือมันจะสูงขึ้นไปเหมือนเดิมแหละแต่แค่มันจะสูงช้าลงก็คืออันดับแรกคือมะพร้าวเขาต้องเป็นพืชที่ต้องการแสงนะฮะเราก็ควรจะต้องมีการให้แสง มีแสงอย่างเพียงพอนะครับก็คือใบไม่ควรซ้อนกันเยอะนะครับก็คือปลูกให้แบบใบชนใบก็ยังพอได้นะฮะ สองก็คือการใส่ปุ๋ยรดน้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับ สิ่งที่สำคัญอันดับ ที่สุดผมว่าน่าจะเป็นที่ น่าจะเป็นใกล้เคียงกับเรื่องแสงนะก็คือเรื่องแมลงนะโดยเฉพาะด้วงนะครับถ้าต้นมะพร้าวไม่โดนด้วงเจาะเยอะเนี่ย จะสูงช้านะครับแต่ถ้าเกิด โดนด้วงเจาะเยอะๆเนี่ยเขาจะสูงเร็ว อันนี้จากที่เราเจอมาเองนะฮะ ในส่วนเราเองถ้าเกิดเราต้นไหนโดนด้วงเจาะต้นนั้นเขาจะสูงเร็วเนื่องจากแบบเหมือนพยายามจะรักษาแผลตัวเองครับแล้วก็จะให้ผลช้าจะติดลูกช้านะครับยิ่งโดนด้วงเจาะเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งให้ผลช้าบางทีช้ากว่ากันเกือบปีเลยครับ เพราะว่าเขาเอาพลังงานแหละไปซ่อมแซมแผลด้วยส่วนหนึ่งนะอีกส่วนหนึ่งก็คือช่อดอกที่เขากำลังพัฒนาอยู่ในบริเวณยอดเนี่ย มันถูกทำลายไปนะครับ ก็เลยให้ผลผลิตช้านะครับ แต่นะครับหลักๆเลยนะครับสองเรื่องถ้าเกิดเราทำได้นะครับจะทำให้ต้นแบบ สูงช้าก็คือเรื่องแสงกับเรื่องแมลงโดยเฉพาะด้วงนะครับแล้วก็ น้ำกับปุ๋ยเนี่ยควรจะมีการให้อย่างสม่ำเสมอ ก็ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์เพื่อนๆก็ฝากกดหัวใจกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ